แล้วมันมันเล่นยังไงอ่ะ อืม <laughs> เกียวจูโร่
ฉันน่ะจะไม่เป็นอสู
มาเป็นอสูรซะสิเกียวจูโร่
ร เอ้ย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 อุ้ยอุ้ย
แอร์เปล่า
เอ้ย อุ้ยอุ้ย
มาเป็นอสูรซะสิเกียวจูโร่อสูรน่ะ
ไม่มีทาง ฉันจะไม่เป็นอสู
จะไม่มีวันเจ็บเศร้าเลยนะ
ร ฉันน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะก่อน
โอ้
เอ้ยเอ้
โอ้ย
ย
มาเป็นอสูรสิไม่งั้นแกจะตายนะ
ไม่ แม่ฉันอะสอนให้ปกป้องผู้ที่อ่อนแอ เอ้ย
ไอเองซะมากกว่าที่อ่อนแอเคียวจูโร่มาเป็นอสูร
คิวโร่
เคียวจูโร่อย่าหนีเคียวจูโร่
คิวโร่วิ่งเหี้ยคิวโร่วิ่งแล้วเอาไอ้เหี้ยกูตกกูตกตายกูตกตาย ฉันจะปกป้องเอง
เคียวจูโร่
ต้นอ่อน ต้นอ่อน เย้ ต้นอ่อนนะต้นอ่อนกูจะบอก
เออ
มันอยู่ที่มึงกับกูใครจะลุกก่อนกัน
แย่แล้วเว้ย
สู้เขาเคียวจูโร
กลัวมือ
่
เออ
หายใจสิเคียวจูโร่หายใจ
อสูรอสูรแบบไม่มีวันตาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันดีไหมอ่ะ
ฉันน่ะจะให้ตายก็ไม่เป็นอสูรหรอกนะ
โอเคเอาลงไปเอาลงไป
อะไรจะเกิดขึ้นน่ะ กูจะไม่เป็นอสูรเด็ดขาด
มันเบียวเลย
The Hotel โอ้
แฟร์แว็บ
เอ้ยมันเริ่มมาแปลกๆว่ะ
โอ้กูจำได้กูจำได้มีมีกุญแจ
คือความจำกูมัน <laughs>
มันจะจบเร็วกว่าที่คิดนะมันจะจบเร็วกว่าที่คิด ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย
โอ้โอ้ my god
เฮ้ยกูสัมผัสได้ถึงพยานอันตราย
มึงเพิ่งสัมผัสได้เหรอเพื่อน กูจะเป็นจะตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูไม่ไหวกูกระอักเลือดแล้วเนี่ยเป็นไหม
แล้วกดไลค์ใช้ยา
ให้เวลา โอ้เจ็บอุ้ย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 
ดูบนหัวดิภูมิภูมิดู ดูบนหัวกูดิ
ไหน ไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
เห็นเห็นเลขสี่ป่ะ
อ่า
อ่ะไอ้เชี่ยคนละตัว เห็นเลขสี่ป่ะ
อ่า
มึงตายมาสี่รอบแล้วนะ
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็มันก็เหมือนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
รอกูก่อนรอกูก่อนเฮ้ย
เฮียผีญี่ปุ่นเนี่ยสัตว์มกกวยมกกวย
มากกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โอ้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 ตกโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มีคนแรกเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปกระพริบเลยไปกระพริบเลย
เฮ้ยเฮ้ยรับโชครับโชค
จริง โอ้ นี่ก็เยอะ
มา
มึงลงข้างล่างนี่ข้างล่างเออเนี่ยมุมโคตรได้เลย
มาเฟียมาเฟีย
เออ
จงเผาไหม
จงแปดเปื้อน อีเปิดเลยมึงเปิดกูมา
แล้วกูจะขึ้นไปบนนั้นยังไงอ่ะ
เราเรา เราเรามึงรู้ป่ะเนี่ย skill มึงทำอะไรได้เนี่ย
ไม่รู้กูรู้แค่ว่ามันช้าน่ะ
มึงรู้หรือเปล่า งั้น งั้นมึงปล่อยดิ เฉยๆเหรอ ไม่มีอะไรเหรอ งั้นจงแปดปื้น เอา skill มาตรง
ยังไม่ไม่มีเหี้ยอะไรกันทั้งคู่เลยด้วย
เอาเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยแรงแรงไฟแรงมาก
ปานอัคคีปานอัคคีเผาไหม
อุ้ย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 
อีอี
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
นักดงนักนักดาบนักดาบไม่ใช้หมัดไอ้เหี้ย อี อีเอ้ยเอ้ย
ไอ้นี่ แปดเปื้อนกระบวนท่าที่หนึ่ง คือเลือดสาด
อีอี
เฮ้ย
ต่อยเอ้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 ยหยุดนิ่งหยุดนิ่งเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนโดนอยู่นิ่งแล้วต่อยเหรอแล้วดาบมีไม่ใช้
เอ้ยมาเฟีย เฮ้ย
เอ้ย เอออะไร
เฮ้ย what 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 what
โอ้ย โอ้ยโหฟันกูต่อ
เฮ้ยมาเฟียมาเฟียเมื่อเรือเขาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะปลดล็อกเขียวจูโร่ ฉันน่ะ
อุ้ยเชี่ยเล่นเหลือหนึ่งเลย
ปานอัคคีกดอะไรกดอะไรคะว่ากดบีเหรอ
กดบีกดบี
อืมอี
ไม่มึงไอ้โชคมึงไปหยิบไข่ลูกดาบชั้นสอง
เออวงกลม เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยดิเฮ้ยมันมันมันดักแคมป์มันดักแคมป์
เอา กูเจอไข่กูเจอไข่กูเจอไข่
โดนแดกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กู เฮ้ย
อืมอืมอืมเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกดหนึ่งเลยกด
เอ้ยเอาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอายืนนิ่ง เอาเอาโง่อีก
โอ้ตัวยี่นี่โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
อ๋อโง่นะโง่
โอ้โอ้ เอาวิ่ง
ไออันนี้อะไรอ่ะ
วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บเอา
เอาเอาขับ
เป็น skill เลยเหรอ
ทำไมตัวกูไม่ตายวะตายทั้งทีดิเฮียมันมีตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อตายละ
เอ้ย
เฮ้ย
อันไหนดีสุดอ่ะ
ยืนช้ายืนยืนโง่ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งเคยเล่น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนนะเนี่ยนี่นี่ตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วด้วยเฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ยมาเฟียต้องตายแล้วเพื่อน โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
ต้องตายอ่ะต้องตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใคร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูโดนจับทุ่มเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฟียตายเหรอเพื่อน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่นี่
มาเหอะมา ลงมาซะ กูเห็นเงามึง
อี อีอี ปานวารีเอ้ยเอ้ยมัน เอ้ยกูกู เออ เออ
มาลงมาลีอะไรอะฮะ
ไม่นะ ไม่นะทันจิโร่ เอ้ยมาเฟียดูนี่มาเฟียดูนี่มาเฟียดูนี่
อะไรอ่า
ยา
เรามาตัดคอกูดิแน่จริงก็มาตัดคอกูดิ
เอ้ย
แล้วแล้วมึงไม่ตัดคอกูสักทีอะ
แล้วกดอะไรตัดอ่ะ
เอ้ยกดกดกดฟันกูเปล่าเอ้า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยได้แค่วิ่งไปวิ่งมาเออ
มันต้องมีตัดคอดิ
อย่าปัดปัดไปเออ
ใครใครฟังดีปะ
กูฟังดีมากกูได้ยินทุกอย่างเลย
มันอยู่ทางไหนอะ
มัน มันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดประตูหาพ่อเฮ้ยปิดประตูหาพ่อเฮ้ยปิดประตูหาพ่อกูอยากจับจ้อง